สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรท คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรป่าสัก ส.โสพิศพบกับทางด้านเพชรนาคาอบจนครพนมคู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ และคู่ที่สองก็จะเป็นพยัคฆ์จิ๋ว สจเล็กเมืองนนท์หรือเจ้าพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตวันนี้พบกับทางด้านฤทธิ์นาคาอบจนครพนม หรือเจ้าโรเบิร์ตสทนบวรเดิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ และคู่ที่สามคู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นนิวจองหวนสสมานิตชลบุรีวันนี้พบกับทางด้านพลอยพันล้านพีเคสนชัยมวยไทยยิม และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพบกับทางด้านสุดหล่อสจโต้งปราจีนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ นี่คือรายการมวยวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเพชรป่าสักสโสพิษ พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์มา หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วนเพชรนาคาหรือเจ้าเร่งรัดน้อย มา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับ คู่ที่สองพยัคฆ์จิ๋วมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก ส่วนฤทธิ์นาคาก็มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ โอ้โหค่ายอบจนครพนมวันนี้น้ำหนักมาขาดทั้งสองคนเลยนะครับ คู่สามนิวจองหวน มา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนทางด้านพลอยพันล้านมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์เท่าพิกัด คู่เอกของรายการวันนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนสุดหล่อสจโต้งปราจีนมาเท่ากันครับมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ เช่นกัน ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับราคาเรทคู่แรกนั้นเพชร ป่าสัก เรทเปิดมาให้เป็นต่อทางด้านเพชรนาคานะครับ ที่ สิบเอ็ดแปด ไหลไปสามสองนะครับเพชรป่าสัก สิบเอ็ดแปด ไหลไปสามสอง คู่ที่สองฤทธิ์นาคานะครับฤทธิ์นาคาจากห้าสามไหลไปเจ็ดสี่นะครับ ฤทธิ์นาคาจากห้าสามไหลไปเจ็ดสี่ นิวจองหวนเป็นต่อห้าสี่นะครับนิวจองหวนเป็นต่อห้าสี่และเพชรบ้านไร่นะครับใหม่ๆสิบเอ็ดแปดนะครับใหม่ๆสิบเอ็ดแปด ทีนี้ไหลลองเหลือห้าสี่นะครับเพชรบ้านไร่เหลือเหลือที่ห้าสี่ นี่เป็นราคาเรทวันนี้นะครับช่องเจ็ดสี ที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับแฟนคลับช่วงนี้มวยพลิกล็อกบ่อยนะครับราคาสองร้อยละบาทพลิกล็อกมาแล้วนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็ มวยราคาเจ็ดสิบ แปดสิบหนึ่งชูสวนก็มีนะครับหมดยกห้า ผมแนะนำตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำผมเข้าไปสัมผัสแล้วนะครับเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆ ก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ และเบอร์เดียวกันนี้ก็จะเป็นเบอร์ไลน์ผมนะครับแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ เป็นครอบครัวอภเมืองดอกบัวนะครับมีราคามีข้อมูลส่งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งไลน์พักยก ทั้งไลน์กลุ่มครอบครัวอภมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีตลอดรายการ ยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ใช้ที่ตรงนี้เป็นแหล่งหาข้อมูลนะครับใช้ที่ตรงนี้สิ่งดีๆจากที่นี่เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราต่อไปนะครับ มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรป่าสักกับทางด้านเพชรนาคานะครับเพชรป่าสัก เด็กหนุ่มร่างกายดีนะครับฟอร์มสดตีนขวาหนักแรงเขาในเหนียวหนึบแต่ว่าการผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้เจอกับนักชกรุ่นพี่ จากอุบลราชธานีนะครับเร่งรัดน้อยสธนบวรเดิมตัวนี้เตะขาต่อยหมัดแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ตลอดนะครับเด็กตัวนี้มีอนาคต กลับมาช่วงนี้ทีมงานจากอบจนครพนมนะครับ หมอทัศนัยนะครับค่ายนี้กำลัง ฮิตนะครับกำลังดังกำลังดังแล้วก็ทีมงานผู้สนับสนุนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ วันนี้นะครับเพชรป่าสักขึ้นมาเป็นต่อ เป็นต่อเนี่ยอันตรายเลยนะครับหนึ่งลงทุนเยอะ สองมีโอกาส พ่ายพลิกครับพ่ายน็อกได้ตลอดเวลา ถ้าเราลงทุนต่อเนี่ยเสียเปรียบนะครับวันนี้ผมแนะให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับเพชรนาคา เตะขาต่อยหมัดแรงลงทุนน้อยได้เยอะลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดเวลา ถ้าเสียก็เสียน้อยนะครับได้ได้เยอะมีสิทธิ์ได้กินเต็มด้วยนะครับ ดีกว่าผมให้ลงทุนลองเป็นทีเด็ดนะครับเปิดหัวมาเพชรนาคาอบจนครพนม ส่วนคู่ที่สองของรายการนะครับพยัคฆ์จิ๋วฤทธิ์นาคานะครับพยัคฆ์จิ๋วนี่ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดี วันนี้ลดโหลดลดน้ำหนักลงมานะครับ เจอกับฤทธิ์นาคาหรือเจ้าโรเบิร์ตอบจนครพนม จากทีมงานอบจนครพนมนี่ที่ช่องเจ็ดสีไม่ธรรมดานะครับวันนี้เรทเปิดมาให้เป็นต่อ ไหลไปที่เจ็ดสี่แล้วนะครับ แรกๆนั้นผมมองว่าพยัคฆ์จิ๋วเนี่ยน่าจะมาเกิดได้ แต่ดูรูปร่างดูน้ำหนัก ดูการฟิตซ้อมของฤทธิ์นาคาแล้ววันนี้ดีกว่า ต้นๆอาจจะเบียดอาจจะสูสีนะครับแต่ว่าท้ายๆเอาอยู่ ผมให้ไปที่นักชกรุ่นน้องครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนม วันนี้น่าติดตามครับเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบังทุนนะครับ ส่วนคู่ที่สามของรายการวันนี้นะครับนิวจองหวน จากโคราชนะครับเจอกับทางด้านพลอยพันล้าน ตัวนี้เขาในแข็งแกร่งครับพลอยพันล้านนี่อยู่กับเสียแขกพีเค วันนี้เรทเปิดมาเป็นรองนะครับ ให้ทางด้านนิวจองหวนเป็นต่อ ห้าสี่ น่าลงทุนรองครับนิวจองหวนสูงยาวตีนหนักแรงเข่าในเหนียวหนึบ แต่ว่าโดนหนักๆโดนแรงๆเจอตัวใหญ่ๆตัวเท่ากันเนี่ย ผมมองว่าต้านไม่อยู่ คือที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองจะโวยเนี่ยพลอยพันล้านเขามีนะครับ โดนและทนได้ ระยะประชิดหรือจังหวะที่จับมีศอกฟันได้หนักได้แรง ฟันได้เร็วครับลุ้นทับนอกได้ตลอด ผมมองว่าเป็นมวยที่น่าลองอีกคู่นะครับพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หน้าเสือของเสียแขกที่นี่ก็ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะครับ ส่วนคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการวันนี้เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินกับสุหล่อซอจอต้งปราจีน ที่จริงเพชรบ้านไร่เป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันนี้น่าจะขาน้ำหนักอื่นนะครับแต่ว่าเมื่อเช้ามาลดนิดหน่อยเพชรบ้านไร่เนี่ยเรทเปิดมาเป็นต่อที่สามสองห้าสามนะครับ แต่ว่าราคาก็ไหลลงมาที่สุดหล่อ ผมยังชอบไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับเก๋าเกมหนักแรงเข่าต่อเข่า หมัดต่อหมัดมองว่าไม่เป็นรองครับวันนี้ หน้าเสือทีมงานสิงห์มาวินนะครับ ของทีมงาน ในหัวโกเด้พลันชัยร่วมด้วยเนี่ยไม่เป็นรองครับที่นี่ ผมให้เป็นมวยที่น่าเล่นนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน สรุปมวยรักมาชอบวันนี้คู่แรกผมชอบไปที่เพชรนาคาอบจนครพนมน่าลงทุนรองครับลงทุนน้อยได้เยอะลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลา เป็นมวยที่เด็ดรองตัวแรกเลยนะครับส่วนตัวที่สองผมชอบไปที่ฤทธิ์นาคาอบจนครพนมนะครับ คู่แรกเพชรนาคานะครับคู่ที่สองฤทธิ์นาคา สองตัววันนี้น่าเล่น ส่วนตัวที่สามครับลงทุนลองไปที่พลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมระยะประชิดมีศอกสลับมีหมัดต่อยได้หนักได้แรง นิวจองหวนแกร่งหนักแรงสูงยาว แต่ว่าภูมิต้านทานน้อยกว่าเป็นรองพลอยพันล้านแน่นอนครับเรทเปิดมาเป็นรองหน้าลงทุนรองนะครับและเกรดของรายการวันนี้เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน กระดูกดีเขาเกมหน้าเสือไม่ประรองที่นี่ น่าติดตามครับ มวยหน้ารองสองตัววันนี้คือเพชรนาคากับพลอยพันล้าน มวยหน้าต่อวันนี้มีฤทธิ์นาคากับเพชรบ้านไร่นะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับครอบครัวอภเมืองดอกบัวยินดีต้อนรับทุกๆท่านโดยมีพี่วุฒิพ่อเพียรทรัพย์จากฉะเชิงเทราเป็นพี่ใหญ่คอยดูแลแนะนำน้องนุ่งนะครับให้ข้อมูลให้กำลังใจกันมาโดยตลอดขอบคุณพี่น้องที่ร่วม คอมเมนต์ ร่วมพูดคุยอย่างเป็นมิตรอย่างเป็นพี่น้องและให้กำลังใจผมมาโดยตลอดขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ